แล้วเนาะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MooPing001 และในมื้อนี้เราอยู่ใน Hero Atlas เนาะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้จะมาสอนเล่น Atlas และบอกเลยว่า Atlas ถือว่าเป็นแท่ง roaming ตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าเปิดศัตรูได้ก่อนอย่างแน่นอนเนาะทุกคน และคลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนาะเราขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมาโดนกว่า 3 ปีแล้ว บอกเลยว่ารวดเร็วปานจรวดสะดวกปลอดภัยว่องไวใส่ใจลูกค้าเนาะทุกคน ที่สำคัญคือทางห้างจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ ไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ทางห้างยังรับเติม Mobile Legends อีกนะ นี่มีโปรโมชั่นใส่ UID ในการเติมรับเพชรโบนัสสูงสุดถึง 15%บอกเลยถูกจริง นอกจาก Mobile Legends ยังมีเกมอื่นๆอีกหลากหลายบ่ว่าจะเป็น Free Fire ROV FIFA Mobile eFootball 2023 หรือแม้กระทั่ง Call of Duty Warzone เนาะและเกมอื่นๆอีกหลากหลาย ถ้าว่าถึงบริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจ termcodegame เนาะทุกคน ลิงก์อยู่กล่อง description หรือว่ากล่องคลิปนี้เข้าไปใช้บริการกันหลายๆนะทุกคนอ่ะกลับเข้ามาการสอนเล่น Atlas เนาะทุกคน บอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นช่องของคนลาวสำหรับคนไทยที่เข้ามาเบิ่งก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เนาะทุกคนเฮาอ่านไทยและก็เว้าไทยได้ตามปกติ อ่ะเฮากลับเข้ามาสู่ใน Atlas ของเฮาดีกว่าเนาะทุกคน Atlas ถือว่าเป็นแท่ง roaming ตัวหนึ่งที่แบบ ประสิทธิภาพในการเปิดค่อนข้างสูงเนาะทุกคน ทีมใดที่มี Atlas บอกเลยว่าการเปิดไฟนี่ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเล่นแท่งแบบเป็นกันหลายๆแน่นะทุกคนเฮามาเบิ่งการเล่น Atlas ในคลิปนี้กันดีกว่าแล้วโอ้โห <laughs> เซเลน่าดึกเข้าไปว่าจะถือเวเลนติน่าแต่ว่ายินโดดออกมาแล้วถือพอดีนะทุกคนนี่เขามี passive ของ Atlas เนาะ passive มันก็คือเวลาเอาตัวเข้าไปใกล้หลังจากที่เขาใส่ skill แล้วมันจะ slow เขาเจ้านะ Atlas passive ของมันก็คือหลังจากทุกๆครั้งที่เราใส่ skill เนาะมันจะเป็น aura slow attack speed slow move speed และก็แช่แข็งเขาเจ้าไว้อ่ะไอเทมเขาซื้อมาเป็นเกือบแลนไว้แล้วโอ้โหยินเข้ามาแกล้งเลนลุมแล้วตอนนี้จับหลิงของเขาเข้าไปเนาะทุกคนเดี๋ยวเขายืนโซนเอาไว้เนี่ยมีไทเกลียวมา ไทเกลียวกับ MM มาเนาะเบียทิกเนาะทุกคนอ่ะเขาโซนเอาไว้อยู่ซี่แหละ Atlas เป็นตัวหนึ่งที่แบบมันบ่ค่อยเก่งด้านโซนหรือว่าอหย่างปานใดแต่ว่ามันจะเก่งด้านการเปิดไฟที่สุดละนะฮะนี่โอ้โหโอ้โหเบทิกเบทิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นนี่โอ้โหฮานาบิเขาตายไปเรียบร้อยแล้วทุกคนยืนตีเบทิกเอ้ยมันอัพเวล4 <laughs> เดี๋ยวมันจะสวนตาย2โต3โตแล้วขึ้นดอกอ่ะเขากลับบ้านไปเลยเนาะทุกคนและไอเทมเขาก็ได้มาเป็นเกือบแลนไว้แล้วต่อไปเขาเตรียมตัวออกมาเป็นนี่เลยเนาะทุกคนหินเอาไว้เผาเลือดศัตรูแล้วก็มันเคลียร์เลนได้ดีนะแล้วก็เสริม damage เวลาเขายกมานำแหละ ไปเบิ่งต่อ อ่ะ เหตุผลที่เป็นอย่างคือออกเกือบแลนไว้เพราะว่า Atlas เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแลนซ่ามันก็บ่ซ่าดอกมันแบบพอกระเทินอ่ะจะซ่ากับบ่ซ่าจะไวกับบ่ไวเพราะฉะนั้นเอาเกือบแลนไวมามันจะเฮ็ดให้เราเปิดศัตรูได้อย่างง่ายเลย แล้วนี่โอ้โห ยินกับเซเบอร์เนาะทุกคนนี่เขาเกี่ยมตัว flicker เข้าไปโอ้โหยินเปิดแบบตามสถานะทัน โอ้โหโอ้โหลิงลิงลำซีดาบมานี่เอาเฮ้ยลิงตายโอ้โหเดี๋ยวเขายืนตีสดเลยแลกวะแลกวะเพื่อน แลกวะเอา แลกบ่ไหวอะทุกคน ยินมันคือแฮงเลยวะ อ่ะ ไอเทมต่อไปเฮาซื้อมาเป็น Fleeting Time เนาะทุกคน เป็นคาถาลบ cooldown ultimate เวลาที่เฮาได้ฆ่าหรือว่าได้ assist มันจะเป็นไอเทมที่ให้ Atlas โถมเกมได้เรื่อยๆเลยเนาะทุกคน เพราะว่า ulti Atlas ค่อนข้างที่จะเก่งในระดับที่แบบ เก่งเลยนี่แหละ แล้วคือมันเป็น ulti ที่ cooldown ค่อนข้างดนเนาะทุกคน แล้วนี่โอ้โหถือวาเลนติน่ากอปมาเขายกเซเบอร์เอาไว้เนาะทุกคน หยุดเอาไว้เลยฮะให้ passive ของเขามันแช่แข็งเนาะลิงกระโดดเขามาเติม damage แล้วนี่โอ้โหเรียบร้อยถือเขา last kill ไป <laughs> อ่ะสำหรับเกมนี้ก็คือเป็นเกม solo rank นะ ถ้าแบบเห็นเขาเปิดแบบจังหวะแบบบ่งามปานใดหรือว่าทีมบ่ตามก็ทำใจเนาะทุกคนมันเป็นเกม solo rank อะตานี่น่ะแล้วนี่ โอ้ปุ๊บปุ๊บเข้ามาโอ้โหหยุดเซเบอร์ไว้นะทุกคน แล้วยินเขาเข้าไปจับไผ่ไว้ว่าจับลิงมั้ง เออนั่นแหละน่าจะจับลิงแหละลิงเขาเข้าไปอยู่ในห้างเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาโซนเอาไว้บ่ให้วาเลนติน่าเข้ามา นี่โอ้โหวาเลนติน่ากอป ultimate ของเขาไปเขายังมี ulti เนาะแลนไล่ลิงเอ้ยแลนไล่ยินเลยจังหวะนี้นี่โอ้โห stun เอาไว้วาเลนติน่าโอ้โหยกมาเลยเพื่อน <laughs> ยกมาเลย damage นายอยู่ไหน เรียบร้อยแล้วทุกคนเก็บวาเลนติน่าไปอ่ะ ตอนนี้โอ้โหเต่าตัวนี้ยังบ่ได้กันอยู่ว่ะทุกคน เต่า6นาทีอ่ะเออยังบ่ได้อยู่ ไทเกียวขึ้นมาอยู่ที่เลนเทิงแต่ว่าบ่มีตัว damage อยู่นี่เนาะเฮ้ยสวยเซเลน่าเดี๋ยวเขาจุ่ม2มาจังหวะนี้ยกเข้ามา2ตัวเรียบร้อยเนาะทุกคน ได้คาวาเลนติน่าไปเฮ้ยเดี๋ยวเซเบอร์เน็ตเฮียเน็ตเป็นยังวะโอ้โหไทเกียวโอเคเขารอดปะวะน่าจะรอดแหละโอเครอดเนาะทุกคนอ่ะกลับบ้านเติมเลือดกันก่อนแล้วก็เก็บไปแกล้งเลยเนาะแล้วไอเทมต่อไปเขาออกมาเป็นตัดเลือดเลยก็คือ Dominance Ice เลยเนาะทุกคนแบบออร่า slow ของ อันนี้ Atlas ยังบ่พอนะเขาต้องออกตัดเลือดมาแล้วก็ slow attack speed เสริมอีกบอกเลยว่าคนน่ารำคาญอ่ะ <laughs> เออ มานี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเขาทานตีของเขา cooldown ก่อนเขาบอกหมู่เอาไว้เนาะ solo rank เดี๋ยวแบบมันต้องปรับความเข้าใจกันแน่น้อยนึง อ่ะ ulti เขา cooldown มาแล้วเนาะทุกคนหวังว่าจะเปิดไฟงามๆให้หมู่ตามได้แล้ววาเลนติน่ามาอยู่นี่ไทเกียวนี่เขาโซนไทเกียวไว้เนาะทุกคนต่อแท่งมันต่อแท่งมันเออแต่ว่าเฮ้ยไผถึกจับอยู่เทิงวะปากิโต้วะ อ่าฮะนี่เขาเกี่ยมไว้ในโยกมาจุ้มกันอยู่ในจังหวะนี้นะโอ้โหฮานาบิตีสวยสวยฮานาบิตีได้อย่างงามเลยว่ะโอ้โหกระสุนเด้งไปเด้งมา เฮ้ยสวยฮานาบิเก็บไปเลยอ่ะ โอ้โหอยู่ที่เลนกลางเนาะทุกคนนี่เขาออก Fleeting Time มันบอกเลยว่า skill ulti ของเขา cooldown แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวเขายกเบทิกเขามาเสื้อเลยจังหวะนี้ <laughs> อุ้ยเห็นนะทุกคน <laughs> มาวาเลนติน่า อ่ะโอเคมาโอ้ยลากมาจะสิโอ้โหยกต่ออีกนี่เขายกกลับคืนมาแล้วทุกคนนี่ <laughs> ยกน้ำหลังแบบหัวที่หลังดังกว่าทุกคนอ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน Atlas เป็นแท่งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะบางเลยอะทุกคน อยู่นี่แล้ว มามามาเซเลน่าไป let's go เดี๋ยวเขา ศัตรูอยู่ไสวะ โอ้โหอยู่จุ่มกันอยู่นี่เบิดเลยว่าบ่กล้ายกเลยเพราะว่าแบบเจอไทเกียวเดี๋ยวเขาต้องแบบใจเย็นเอาไว้ก่อนนะทุกคนหาทีมมาเติมแล้วโอ้โหเรียนลุม เฮ้ยลิงตีกับเบทิกอยู่จังหวะนี้แล้วโอเคโอเคเขาพยายามจะไปช่วยแบบบางทีลิงเก็บบ่ได้อะแล้วโอ้โห ลิงตีเบทิกบ่ไหวแล้วทุกคนบ่เป็นอย่างหน้าที่ที่ปล่อยแทงเนาะทุกคน <laughs> แทงเป็น assassin บอกเลย Atlas ตอนออกมาใหม่นะแม่งป่าน assassin อีหลีอะทุกคน มันแบบแลนไว้หรือล่วงได้แบบสบายเลยแต่ว่า damage บ่แฮงปานนั้นดอกแต่ว่านี่ยกไถเจียวเข้ามาจับให้ฮานาบิตีเนาะทุกคนโอ้โหเซเบอร์เข้ามาฮานาบิกดเกาะเอาไว้ทันเอ้ยแต่ว่าก็ยังตายอยู่ดีโอ้โห มาอยู่นี่นี่เขา stun เอาไว้เนาะทุกคนลิงเข้ามาเติมแล้ว flicker นี่โอเคโอเครอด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 เนาะทุกคนสวยงามกลับบ้านไปเลยแล้วอยู่นี่นี่จับยินเข้ามายกเอาไว้เรียบร้อยมูเข้ามาเติมเนาะทุกคนยินจับลิงเข้าไปเฮ้ยลิงจะตายเลย <laughs> ตาย ดีที่ยังฆ่าเขาได้เนาะทุกคนเยี่ยม เอา <laughs> skill 2ติดฝาแล้วนี่แลนนำเอ้ยวาเลนติน่าโดดไปเลยมันบอกเพื่อนยกเข้ามา2โตกันจะซี่โอ้โหมูเข้ามาเติมสวยเขาออก Fleeting Time แล้วแบบ ulti เขาแบบเนาะไฟแล้วแป๊บเดียว cooldown เลยโคตรง่ายอ่ะ บอกอีหลีเพราะว่าเวลาที่เขาออก Fleeting Time มาแล้วมันจะช่วยให้เขาถมเกมได้อย่างสบายเลยแต่ข้อเสียของมันก็คือบางเนาะทุกคน Atlas น่ะมันบางอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่ออกเกาะมันก็ยิ่งบางเข้าไปเติม อ่ะแล้วตอนนี้12นาที Lord Enchant โตทมิดเกิดขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนตีลอดออกมาโอ้โหเซเลน่าดึกยังงามอ่ะเขาเก็บไป ขึ้นบ้านกันเลยเนาะทุกคนหลอดมาแล้ว จังหวะนี้เซเลน่าดึกเข้าไปบอถือไผ่แล้วอ่ะหลอดของเขาเกิดมาอยู่ที่เลนกลางเนาะทุกคน อ่ะถ้าหมู่ของเขามาเคลียร์เลนเหลืออีกอย่างไปก่อนแล้วเขาเตรียมตัวกดลมล่องหนไปเลยมามามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคลียร์ buff โอเคไป let's go เดี๋ยวยกให้งามหวังว่าจะงามนะ <laughs> โอ้โหมาเฮ้ยวาเลนติน่า flicker ออกก่อนบ่มีอย่างเนาะทุกคนปิดแทงมันก่อนเรียบร้อยโอเคโอเคโอเคตีบ้าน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 เพื่อน <laughs> อย่าจงไว้โดนเดี๋ยวแพ้โอเคโอเคมาอยู่นี่แล้วโอ้โหหลอดเข้าบ้านพากันตีบ้านเนาะทุกคนอ่ะจบกันไปเกมนี้มาเบิ่งกันว่าไผจะได้ MVP เฮา solo rank เฮาเล่นแทงให้มูนะจะได้ MVP วะแต่นี่บวกไปบวก9นะทุกคนโอ้โห Atlas MVP ทุกคน เฮ้ย อ่ะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นเบิ่งนะ Atlas น่ะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะว่าบ่เล่นยากปานใดและกะเก่งเนาะทุกคนอ่ะลองเอาไปเล่นกันเบิ่งใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แน่นะคนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้นหรือว่าคนไทยที่เข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้แน่เด้อ